จงกล้าในยามที่ทุกคนนั้นกลัว เส้นทางสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร คำกล่าวที่ว่า จงกล้าในยามที่ทุกคนกลัว อาจจะฟังดูขัดแย้ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาที่ทุกคนต่างหวาดกลัวและถอยร่น ผู้ที่กล้าที่จะก้าวข้ามออกมาและทำในสิ่งที่แตกต่าง จะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาล ทำไมเราต้องกล้าในยามที่ทุกคนกลัว โอกาสทอง ในช่วงเวลาที่ตลาดตกต่ำ หรือทุกคนกำลังวิกฤต จะมีโอกาสทองทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้น ผู้ที่กล้าจะลงทุนในช่วงเวลานี้ มักจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าคนอื่นๆ ดั่งคำกล่าวที่ว่า ทุกวิกฤตเศรษฐกิจ จะกำเนิดเศรษฐีหน้าใหม่ และทำลายเศรษฐีคนเก่า ความแตกต่าง การทำในสิ่งที่แตกต่างจากผู้อื่น จะทำให้เราโดดเด่นและเป็นที่จดจำ ความแข็งแกร่ง การเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอน จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเราได้ ผู้นำ ผู้ที่กล้าจะก้าวข้ามออกมาในยามที่ยากลำบาก มักเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องและเคารพ ตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการกล้าที่จะออกมาในยามที่ทุกคนนั้นกลัว นักธุรกิจ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ นักธุรกิจบางรายกลับมองเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจ และสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว นักลงทุน นักลงทุนที่กล้าซื้อหุ้นในช่วงเวลาที่ตลาดนั้นตกต่ำ มักจะได้รับผลตอบแทนสูงเมื่อตลาดนั้นฟื้นตัวกลับขึ้นมา นักประดิษฐ์ นักประดิษฐ์หลายคนประสบความสำเร็จจากการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ในช่วงเวลาที่คนอื่นๆ ยังไม่เชื่อว่ามันจะทำได้จริง จะกล้าในยามที่ทุกคนกลัวได้อย่างไร ศึกษาหาข้อมูล ก่อนตัดสินใจว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ควรศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้าน เพื่อให้ความเข้าใจนั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสถานการณ์ปัจจุบัน วางแผน วางแผนให้รอบคอบและเตรียมตัวที่จะพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากระทำอยู่ หาที่ปรึกษา ปรึกษาผู้คนที่มีประสบการณ์เพื่อขอคำแนะนำและกำลังใจ เริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน สรุป การกล้าในยามที่ทุกคนกลัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต การกล้าที่จะก้าวข้ามออกจากคอมฟอร์ตโซนและเผชิญหน้ากับความกลัว จะนำพาเราไปสู่โอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จที่เกินคาด ที่ไม่มีใครนั้นเคยพบเจอมาก่อน